สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง ตัดข้าวมาให้ควายกินนะครับ ทั้งพี่ก็ฮอด ยามเฮ็ดนานะพี่น้องก็จะตัดยอดข้าวนะครับมาให้งัวให้ควายกิน มันก็จะมีทั้งข้าวทั้งหญ้านะครับพอ ตัดแล้วข้าวก็จะโป่งขึ้นนะครับ ข้าวจะโป่งเร็วกว่าหญ้านะพี่น้อง เกิดเร็วกว่าหญ้าก็จะเฮ็ดให้ หญ้าเน่านะครับเน่าในน้ำนะครับ เวลาฮอดเกี่ยวข้าวก็จะบ่มีหญ้าปนนะครับพี่น้อง ผู้บ่มีงัวมีควายก็จะ จ้างคนไปตัดนะครับหรือบอกคนไปตัดเอานะครับมาให้งัวให้ควายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้าสู่ฤดูเฮ็ดนานะครับ ควายกับขังคอกนะครับพี่น้องมีหม่องปล่อยอยู่ประมาณสองไร่นะครับ แต่ก็น้ำท่วมเบิดนะครับพี่น้อง ประมาณเวลาหกโมงเช้านะครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ รวมส่งนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณแปดโตฮอดสิบโตนะครับอายุที่เหมาะสมในการเฮ็ดก็บ่เกินสี่สิบห้ามื้อ มีบริการปลายทางนะครับ แล้วก็ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาร์โบมอกนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะพี่น้องขวดละร้อยนะครับ ช่วงนี้มีโปรพิเศษนะครับห้าแถมหนึ่งนะครับ จนฮอดสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ สองห้าหกหกนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่น้อง ใส่ได้ถึงงัวควายนะครับ แพะ หมาแมวนะครับ ม้านะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้องค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ใส่ได้ถึงว่าท้องอ่อนท้องแก่นะครับ บ่ต้องย้านนะพี่น้องงัวน้อย สิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อก็เริ่มใส่ได้แล้วนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง นี่พามาเบิ่งลูกแม่ดำสองดำนี่นะครับ ในตัวแม่ทั้งคู่นะครับ ลูกเจ้ามีโชคกับลูก ดาวเหนือนะครับเนี่ย กำลังเหลี่ยมขึ้นนะครับ เหลืองดีนะพี่น้อง ออกไทยชัดเจนนะครับ นี่แม่เขานะพี่น้อง ตัวน้อยริมนี่บ่แม่นนะครับ เป็นลูกอีกแม่หนึ่งนะครับ กินดีนะพี่น้อง จับร้อยนะครับให้ลูกออกมาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ขึ้นที่น้ำพอน้ำนะครับพี่น้อง ลูกเหลืองงามดีนะครับกำลังอ้วนนะครับ ลูกดีร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เลี้ยงดีๆนี่ได้ร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะครับนี่บ่ต้องห่วง เป็นคอก ไม้ยูคาธรรมดานี่แหละนะครับพี่น้องบ่ทันได้ มีทุนมีเงิน เฮ็ดคอกหลังใหญ่ดอกนะครับ เฮ็ดคอกดีๆนะครับ ได้พอส่ำนี้ก็เอานะครับพี่น้อง โอ้กินดีนะครับพี่น้องเนี่ย กินคำบักใหญ่บักใหญ่นะครับก็จะผอมแน่นะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้กิน เต็มที่นะครับ ถึงเลี้ยงลูกนะครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้ถ้าจะให้อ้วนนี่ก็ต้องกินเบิดมื้อเบิดคืนนะครับ ขุนอาหารอย่างดีนะครับพี่น้อง กินคำบักใหญ่บักใหญ่นะครับเป็นตาเบิ่งนะครับเวลา ควายกินหญ้านะครับกินบ่เลือกนะครับอ่อนแก่กินเบิดนะครับ คนก็โทรถามเข้ามาหลายนะพี่น้องเรื่อง ควายดำควายลูกผสมนะครับอยาก แบ่งอยากหาซื้อนะครับ ผมก็มีอยู่แค่สองตัวนี่แหละนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเบิ่งดีๆนะครับควายจับร้อยนะครับควายมูล่าควายลูกผสมนะครับ ก็ดีเบิดนะครับพี่น้องมันก็มีเกรดน้อยเกรดใหญ่คือกันนะครับ แต่ว่าน้ำนมเนี่ยดีนะครับพี่น้อง สายลูกผสมก็จะได้เรื่องน้ำนมมาดีแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่อง กระดูกโครงสร้างนะครับแต่ละตัวนั้นก็ต้องไปเบิ่งเอานะครับ ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่คือควายไทยนะครับ ผู้ใดซื้อก็ต้องเบิ่งดีๆนะพี่น้อง บ่แม่นเบิ่งแต่ว่าเป็นลูกผสมแล้วก็ซื้อนะครับ แล้วคิดว่ามันจะออกลูกมาตัวใหญ่นะครับ แม่นี่สูงร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง แม่น้อยก็ประมาณร้อยสี่สิบกว่านะครับ คอกลมมันก็จะยืนคือต่ำนะพี่น้อง กินดีบักคักเลยนะครับ เบิ่งลูกนะพี่น้อง สีเหลืองดีคักนะครับ ลูกเขา คู่เลยนะครับ ตัว ทั้งสายจอนี่จะเกิดก่อนประมาณยี่สิบมื้อนะครับ โอ้กินดีนะพี่น้อง แป๊บเดียวจะเบิดแล้วนะครับ นี่นะพี่น้อง นี่ลูกควายดำนะครับ นี่ลูกควายจับนะครับ ออกมาเป็นไทยเลยนะพี่น้อง บ่ต่างจากควายไทยเลยนะครับ สูงยาวดีนะครับพี่น้อง คอขายาวดีนะครับ หาเงินซื้ออาหารให้กินจักหน่อยนะพี่น้อง พอได้กะได้รุ่นร้อยห้าสิบนะครับ อายุสองปีได้ร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่า คุ้มแล้วนะพี่น้อง ตัวน้อยนี่เป็นลูกของแม่ใหญ่นะครับ นี่ขวามือนะ แม่ดาวเรืองนะครับ ห่างกันยี่สิบมือถือว่าแตกต่างกันนะพี่น้อง เขาบ่รู้จะเปิดไปส่งใดนะครับ แต่ว่ากระบาลกว้างดีนะครับ ดอกเขาใหญ่ดีนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนใหญ่นะพี่น้อง ดอกเขากำลังออกนะครับ โค่นเขาใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องนี่ให้เบิ่ง บรรยากาศเขียวเบิดนะครับ มายามเนี่ย ไปทางใดก็เขียวนะครับ แต่ว่าหน้าแล้งก็แล้งคักอีหลีนะพี่น้อง แล้งแบบหมู หาห่มไม้ อยู่ก็สิยากนะครับพี่น้อง แล้งคักแล้งแน่นะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ